ขยับหลอกล่อนะครับดึงจังหวะแล้วหวดขวาโอ้โหซ้ายดอกนี้ทำได้ดีครับสถานเมืองเล็ก
ดูครับลุงนารายณ์นี่ก่อนชกนี่เจ้าตัวบอกว่าบอกเขาว่าจะชกแบบละเอียดเลยครับวันนี้จะชกให้ละเอียดยิบเลยครับ เก็บทุกเม็ดครับแล้วก็เน้นทุกดอกครับต้องดูว่าจะทำได้หรือไม่ครับแข้งขวาไปครับแม่ดีว่าบังทันครับสถานเมืองเล็กจิ้มมาซ้ายเอาแล้วครับในดูครับ ลุงนารายณ์ไล่แขนหัวนี่มุดเลยครับเก็บคางครับ ไม่ให้พลาดโดนศอกแล้วครับดูครับมุดแล้วก็เด้งเสียบเข่า สถานเมืองเล็กแหมพยายามจะไล่แขนครับแต่ว่าจังหวะมันไม่ให้ครับกรรมการแยกออกมาก่อน
ดูว่าวงในสถานเมืองเล็กนี่ดูจะโดนกดแขนครับโดนลุงนารายณ์นี่กดแขนเอาไว้ทำทำอะไรไม่ได้โอ้โหโดนแทงเข้าไปยังไงครับเนี่ยทำท่าจะหยุดหรือเปล่าครับสถานเมืองเล็กโอ้โหลุงนารายณ์อาวุธเขานี่คมทุกดอกนะครับทั้งแข้งทั้งเข่า
ถือว่าเป็นยอดมวยรุ่นเล็กอีกหนึ่งคนนะครับทางด้านของรุ้งนารายณ์ครับเกียรติหมู่เก้า ค่ายมวยค่ายนี้ครับจันสุดใจภูมิประโคนนี่ หมายมั่นปั้นมือปั้นมากับมือแหละครับ ทำมวยด้วยหัวใจครับเอาหน้าเอาหน้าแข้งสู้กับหน้าเสือครับ ก็ถือว่าเป็นค่ายมวยคุณภาพอีกหนึ่งค่ายครับของ สายศึกเพชรยินดีครับส่งมวยดีๆระดับยอดมวยมาโชว์ผลงานต่อเนื่องครับสำหรับค่ายเกียรติหมู่เก้าครับ
เรียกว่ากว่ายี่สิบ
หมายมั่นปั้นมือปั้นมากับมือแหละครับ ทำมวยด้วยหัวใจครับเอาหน้าเอาหน้าแข้งสู้กับหน้าเสือครับก็ถือว่าเป็นค่ายมวยคุณภาพอีกหนึ่งค่ายครับของ สายศึกเพชรยินดีครับส่งมวยดีๆระดับยอดมวยมาโชว์ผลงานต่อเนื่องครับสำหรับค่ายเกียรติหมู่เก้าครับ
เรียกว่ากว่ายี่สิบปีแล้วนะครับทางด้านของเจ็ดหมู่เก้านี่แล้วก็ รักเดียวใจเดียวนะครับไม่เคยไปไหนนะครับอยู่กับเพชรยินดีตลอดแล้วก็นักมวยแต่ละคนนี่คุณภาพล้วนๆนะครับที่ปล่อยออกมา
ครับ เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับทั้งเรื่องของหัวจิตหัวใจในการรักเดียวใจเดียวแล้วก็ผลงานของนักมวยที่ทำออกมาเนี่ยโอ้โหแฟนมวยเนี่ยทราบเป็นอย่างดีครับดูครับสู้ด้วยกลยุทธ์ครับรุ่งนารายณ์สู้ด้วยกลยุทธ์โอ้โหสามดอกครับ
ดูครับโอ้โห ดูครับดักแทงแทงเด้งเลยครับ โอ้โห ดูครับแทงก็เด้งเลยครับแต่ว่าสถานเมืองเล็กไม่เป็นไรครับยังเดินได้ครับเด้งแล้วเด้งอีกไม่สนครับเดินลุยเข้าไปต่อยหมัดหมด
แขนของเขากดแขนนี่นี่นะครับมวยฝีมือนะครับแต่วงในทำได้ดีครับ
เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวมีศอกให้เห็นแล้วครับจังหวะไล่แขนเสียบเข่ากันเพลินๆครับดูครับศอกใครจะมาก่อน โอ้โหต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากๆครับแข้งขวาลุงนารายณ์สารเมืองเล็กพยายามต่อยซ้ายครับเอาครับเน้นหมัด ลุงนารายณ์ล็อกเลยครับประชิดตัวล็อกเลยครับกันหมัดกันศอกไว้ก่อนครับดูครับล็อกล็อกหาจังหวะหาจังหวะสอดสอดแหมสอดไม่ได้กรรมการแยกเลยครับแบบนี้
นี่แหละครับ
ต้องลุยต่อแล้วครับสถานเมืองเล็กครับเช้าถึงเย็นถึงครับลูกตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกครับดูสิหูเดือดเอาศอกมาครับสถานเมืองเล็กมีศอกมาแล้วครับ
แล้วก็เริ่มจะทำได้ดีนะครับศอกก็โดนเข้าไปเนี่ยลุงนารายณ์จะหยุดจะนิ่งไม่ได้ต้องโต้เอาเลยครับตอนนี้เครื่องเครื่องเริ่มติดแลกกันอาวุธไม่มีใครยอมใครจริงๆนะครับถึงตอนนี้นี่เกมนี่โอ้โหถือว่าสู้กันสนุกเหลือเกินครับคู่นี้
โอ้ทำไมชกกันสนุกแบบนี้ครับอุ้ยแทงเข่าซ้ายของรุ่งนารายณ์ครับกรรมการจับแยกออกมาก่อนเดินต่อครับแทบจะวิ่งเข้าหาแล้วครับสถานเมืองเล็กเจอแข้งไปหมัดซ้ายล ตัวคืนครับแทงเข่าขวาแทงได้อีกไหมแทงได้อีกไหม
ดู ดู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 ลุงอะไรครับไล่แขนสามเล็กเสียบโอ้ยโอ้ย้
ตีไม่ตี โอ ย
ศอกซ้ายไปเลยครับโอ้ย
ใครจะไปเชื่อ
ไม่น่าเชื่อครับศอกเดียวครับล่นเลย
เห็นพยายามอยู่นานแล้วนะครับจังหวะสองของสถานเมืองเล็ก
โอ้โห เอาแล้วครับเกมเปลี่ยนครับแบบนี้ครับ
เอาเลยครับเปลี่ยนเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้ไล่ขยี้แล้วเอาเลยครับลุงนารายณ์ต้องพยายามเบียดคู่คืนแล้วครับตอนนี้โดนนับไปแล้วนะครับสถานการณ์นี้ตกเป็นรองโอ้ทีเดียวโป๊ะเดียวนี่หล่นเลยครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละครับเปลี่ยนเสิร์ฟมาอยู่ที่น้ำเงินสิบห้าช่วงตัวเลยครับศอกเดียว
โอ้โห ว่าสถานการณ์รูปเกมนี่คุมไว้ได้ดีแล้วนะครับทางของรุ่งนารายณ์แต่ว่ามาโดนศอกครับ ศอกซ้ายของซ้ายเมืองเล็กครับนี่แหละครับน้ำหนักครับพอเบียดไปแล้วบี้ไปแล้วปะทะไปแล้วครับเริ่มจะเห็นผลครับบังลี
เอาเลยครับโดนไปทีเดียวนี่ดูทำท่ายุบทำท่าย่นยอมไปเลยหรือเปล่าเอายังครับเรียกว่าไล่แขนพยายามนะครับโอ้โหแข็งแรงเหลือเกินไฟนี้นี่ถือว่าสถานเมืองเล็กนี่โดนไปเยอะนะครับแต่ไม่มียุบไม่มีย่นเอาเลยครับเบียดเข้าไปจิ้มทองนี่เลยครับโดน
หนึ่ง .com Tiger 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 เจ็ดหนึ่งหนึ่ง .com เงินพร้อมโอนไม่ขัดข้อง เล่นเดือนเดียวได้เงินเต็มห้อง เดินไปเดินมาได้เงินเป็นฟ่อน เว็บ Tiger เจ็ดหนึ่งหนึ่ง com มวยไทยแทงตอนชกได้ เว็บมวยอันดับหนึ่งของคนไทย บอนบาคาราฝากถอนโอนไว มันคงยิบสี่ชั่วโมงโคตรโดนใจ Tiger Tiger
มีทีเด็ดต้องดูครับสามนาทีที่เหลือจะเป็นอย่างไรครับ
ยกสุดท้ายครับมีเข็มขัดเป็นเดิมพันด้วยเอาแข้งขวาครับลุงนารายณ์เดินเข้ามาครับ
พอรุ้งนาราย
ระบบป้องกันตัวของสถานเมืองเล็กว่ายังไงครับ
พอรุ้งนารายโดนนับไปนี่คิดถึงพี่มีแน่เลยบางลี เมื่อเมื่อกี้นี่มาบอกว่ามีนกเมียน้อยนี่จำนำให้หมด
ใช่
ทั้งเมียน้อยทั้งเมียหลวงตอนนี้ไปหมดละ
โชคดีนะผมเป็นคนรักเมีย
เอาละครับตอนนี้เบียดเข้ามานี่นะครับทางด้านของลุงนารายณ์รู้เรื่องเลย เอาละครับตอนนี้ก็รอเวลานะครับรอ ระฆังหมด
ปรวัตรแขกสินธรและอีกหนึ่งเสียงก็คือ สี่สิบเจ็ดต่อ สี่สิบเก้า หนึ่งเสียงนะครับผู้ชนะคือสถานเมืองเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่
ขอเสียงปรบมือให้กับสถานเมืองเล็กนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรุ้งนารายณ์นะครับเชื่อว่ามวยคู่นี้ห้าภาคคงจะไม่พอแล้วครับ
ในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญพันเอกวิเศษนพเก้าศรีบุญเรืองครับรองประธาน องค์กรมวยไทยโลกนะครับขึ้นให้เกียรติคาดเข็มขัดให้กับแชมป์คนใหม่ของเราในวันนี้ด้วยครับ ก็มีพี่เทพอยุธยานะครับพี่หนุ่ม พิษไขแสงทนายความครับมาร่วมเป็นสักขีพยานครับแล้วก็ เสียฟิลครับคุณอุรชาวงเทียน